พระศาสดาให้เวียนมาพบสมณะเป็นระยะ มีศรัทธาเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้เงี่ยโสตลงฟังซึ่งธรรม การรู้ตามซึ่งสัจธรรม12ขั้นตอนเวียนให้มาก จะเกิดสัจจานุปัตติคือการบรรลุซึ่งสัจธรรม ประโยชน์ของการสนทนาประโยชน์ของการปรึกษาหารือกัน เป็นเหตุให้จิตหลุดพ้น เกิดอุปนิสัยขึ้น ก็เคยอ่านพระสูตรให้ฟังแล้วนะในพระสูตรเรื่องของอุปนิสัย การฟังธรรมมีประโยชน์ เพราะอย่างนี้ การสนทนาธรรมมีประโยชน์เพราะอย่างนี้ พระองค์ตรัสไว้ สุตตะคือคำของตถาคต เป็นเหตุให้เกิดการหลุดพ้นได้เป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ บุคคลเนี่ยหลุดพ้นได้เป็นอริยะคือรู้หนทางในการหลุดพ้นเนี่ย นะก็เพราะได้ยินได้ฟังคำของตถาคตนั่นเอง สุตตะมีส่วนช่วย เมื่อเรายังทุศีลอยู่ หรือมีศีล ราคะกล้ามักโกรธหรือฟุ้งซ่าน บุคคล10จำพวกในโลกแบ่งเป็น5กลุ่ม ใน5กลุ่มนี้ มี2กลุ่มละ2แบบ2แบบ แบบหนึ่งฟังแบบหนึ่งไม่ฟัง พวกที่ไม่ฟัง ชื่อว่าไม่มีอุปนิสัย พวกนี้ จะไปทางเสื่อมอย่างเดียวไม่ไปทางเจริญ ส่วนพวกที่ฟังชื่อว่ามีอุปนิสัยพวกนี้ไปทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปทางเสื่อม พระพุทธเจ้าบอกให้สังเกตว่าเมื่อมีการประชุมกันเนี่ย ผู้ที่เงี่ยโสตลงสดับชื่อว่าเป็นผู้มีอุปนิสัย ผู้ไม่เงี่ยโสตลงสดับชื่อว่าไม่มีอุปนิสัยเห็นไหม และเมื่อมีอุปนิสัยเป็นอย่างไร จะไล่ไปตามลำดับ ข้อย่อมรู้ธรรมอย่างหนึ่ง ย่อมเห็นธรรมอย่างหนึ่งกำหนดรู้ธรรมอย่างหนึ่งละธรรมอย่างหนึ่งทำให้แจ้งซึ่งธรรมอย่างหนึ่ง จนกระทั่งจิตหลุดพ้น การกำหนดรู้ธรรมอย่างหนึ่ง ละธรรมอย่างหนึ่งทำให้แจ้งธรรมอย่างหนึ่งคืออะไรอริยสัจสี่ เขาจะเห็นอริยสัจสี่ทันที เพราะการเงี่ยโสตลงสดับ เพราะการมีอุปนิสัย สร้างนิสัยที่ดีไง นิสัยที่ถูกต้อง พระเจ้าจะใช้คำว่าอุปนิสัย พระองค์จึงสรุปว่านี้คือประโยชน์ของการสนทนาประโยชน์ของการปรึกษาหารือกัน ประโยชน์ของการเงี่ยโสตลงฟัง ประโยชน์ของการประชุมสนทนากัน เป็นอย่างนี้ ดังนั้นการกระทำทุกอย่างให้รู้ว่า มีที่มาที่ไป นะ พระศาสดาตรัสไว้เรามาทำตามพระองค์ตรัสไว้อย่างนี้เรามาทำตาม มาวัดทำไม พระองค์บอกการเกี่ยวข้องกับสมณะเพื่อการได้ยินได้ฟังธรรม เห็นนะ ได้ยินได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟัง นี่เป็นอย่างนี้ เราไม่เคยฟังมาก่อนเลย ว่าให้ทานแล้ววางจิตละความตระหนี่ ได้เป็นอริยบุคคล พุทธเจ้าพูดไว้ ได้เทคนิคละ ให้ทานทุกครั้งต้องวางจิตแบบนี้ เหตุในการให้ทานมียังไงบ้างให้ทานแก่ผู้จะมาให้ทานแก่ผู้จะไป ผู้ที่มาเป็นไงญาติพี่น้องเรามาบ้านให้ข้าวให้น้ำไหม ให้ นี่ก็ให้ทาน ญาติพี่น้องเราจะไปฝากข้าวฝากน้ำไปให้เขาทานระหว่างทางกลับไปที่บ้านไหมให้ นี่ก็ให้ทาน ใช่ไหม ให้ทานแก่ผู้เจ็บไข้ให้ทานเพราะชอบพอกัน ให้ทานเพราะคิดว่ากิตติศัพท์อันงามย่อมฟุ้งไป เหตุผลเยอะแยะเลยเห็นไหมผู้เจ้ามองออกหมดเลย คนคนหนึ่งจะให้ทานเพราะอะไร ให้ทานเพราะคิดว่าเดี๋ยวเขาจะให้เราตอบ ให้ทานเพราะว่าเขาเคยให้แก่เราแล้วเขาเคยให้แก่เราแล้วเราให้บ้าง นี่คือเหตุแห่งการให้ทาน ดังนั้นการให้ทาน มีอยู่ตลอดเวลาวางจิตอย่างไร ถ้าไม่ได้วางจิตละความตระหนี่ไม่ได้อานิสงส์ใหญ่ แต่ถ้าวางจิตละความตระหนี่ จะได้ทั้งผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่ เทคนิคพวกนี้ จะไม่รู้เลยถ้าไม่มาเสพคบพุทธวจนะ คำที่ออกจากปากพระศาสดา นี่คือประโยชน์ ของการสดับของการมีสุตตะ คนสองคนทำเหมือนกัน คนหนึ่งยังเป็นปุถุชนคนหนึ่งเป็นอริยะไปแล้ว เพราะสุตตะ องค์จึงบอกสุตตะแก้ได้ แก้พวกทุศีลก็ได้ มีศีลไม่มีสุตตะไปทางเสื่อมอีก ที่ปริพาชกเห็นคนรักษาศีลห้าดีแต่ไปเกิดในนรก เห็นนะ พระเจ้าต้องมานั่งอธิบายอย่างละเอียดเลย พระองค์บอกพระองค์มีมหากรรมวิภังค์ญาณในการจำแนกกรรมอย่างละเอียด ไม่งั้นใครจะรู้เรื่องพวกนี้ไม่มีใครรู้ นะไม่มีสาวกคนใดรู้เรื่องพวกนี้ อีกอันหนึ่งที่พระองค์บอกไว้ <coughs> การเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือ กรรมที่เขาทำก่อนนั้น กรรมที่เขาทำหลังนั้นและกรรมก่อนตาย กรรมที่เขาทำก่อนนั้นปุเพวาสตังกตังโหติกัลยาณกัมมังสุขเวทนียัง ก่อนนั้นเนี่ยปุเพปุพะเนี่ยก็คือแต่ก่อนเนี่ย เขาได้กระทำกรรมงามอันนำไปซึ่งสุขเวทนา กรรมตรงนี้มาส่งผล บางครั้งเราเห็นคนคนนี้เฮ้ทำไม่ได้เรื่องเลย ทำไมมันได้ดี นี่กรรมก่อนนี้เข้ามาส่งผล อีกอันปัจฉาวาสตังกตังโหติกัลยาณกัมมังสุขเวทนียัง กรรมหลังจากนั้น เนี่ย หลังจากที่เราเห็นเขาทำไม่ดีเขาทำความดี นะเป็นกรรมงามอันนำไปซึ่งสุขเวทนานะ ตัวนี้มาส่งผล และสุดท้ายมรณกาเล นะโหติวาสะนะสัมมาทิฏฐิสมาธินาสมาทานสัมมาทิฏฐิ ก่อนในการแห่งมรณะ ไปดีก่อนอีก ดูเจ้าสรกานิสกยะ มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แต่ยังทุลพลด้วยสิกขาเสวยน้ำจันทร์ แต่ในมรณกาเลในการแห่งมรณะ เจ้าสรกานิสกยะ สมาทานซึ่งสิกขาบท พระองค์บัญญัติว่าเจ้าสรกานิเป็นโสดาบัน พยากรณ์ว่าเป็นโสดาบันครบองค์โสดาบัน4ประการมั่นคงในพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์มีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้า ก็เป็นอริยะก่อน ดังนั้นจังหวะในการที่จะได้ความเป็นอริยะมีในทุกขั้นตอน ก็ให้เราทราบข้อมูลพวกนี้นะที่พระศาสดาของเราตรัสเอาไว้ แล้วก็เลือกนโยบายชีวิตกันเอง ใครจะบรรลุเร็วบรรลุช้าใครจะไปวัดใจกันก่อนตายนะ ก็ตามสะดวกนะ ตามอินทรีย์ของแต่ละคน ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ศรัทธามีมากไหมวิริยะมีมากไหมความเพียร สติการระลึกได้ฝึกไหมสมาธิฝึกไหมปัญญาฝึกไหม ศรัทธาดีความเพียรน้อยขี้เกียจนะ สตินิดหน่อย สมาธิเอาบ้าง นะ ปัญญาพอประมาณนะ นี่คือความช้าเร็วของสัตว์ สัตว์จะบรรลุธรรมช้าเร็วเนี่ย อินทรีย์ห้าเลยพุทธเจ้าตรัส ในหลายๆพระสูตรตรัสตัวนี้เป็นเครื่องวัดอินทรีย์ห้า นะ เครื่องวัดความเร็ว ดูที่ตัวที่พระองค์ตรัสเรื่องของ ทุกขาปฏิปทากับสุขาปฏิปทา กำลังของพระเสขะมีทั้งคู่ คือ ศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะปัญญานี่เป็นกำลังของพระเสขะ มีกำลังทั้งคู่ในการบรรลุแม้จะเป็นทุกขาปฏิปทา พวกไม่ได้ฌาน1 2 3 4กับพวกสุขาปฏิปทา พวกนี้ได้ฌาน1 2 3 4แต่บรรลุเร็วคืออะไร อินทรีย์ห้าอีกตัวหนึ่ง เป็นศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาพวกนี้มีกำลังแก่กล้าก็จะเป็นขิปปาภิญญา บรรลุเร็วถ้าอ่อนจะเป็นทันธาภิญญาบรรลุช้า สุขาปฏิปทาเหมือนกัน ถ้าอินทรีย์ห้ามีกำลังแก่กล้าเป็นขิปปาภิญญาบรรลุเร็ว อินทรีย์ห้าอ่อนเป็นทันธาภิญญาบรรลุช้า ดังนั้นก็ไม่มีอันไหน ดีเร็วกว่ากัน เพราะทั้งสองอันมีทั้งบรรลุเร็วและบรรลุช้าได้ทั้งคู่ ขึ้นอยู่กับอินทรีย์ห้า เนี่ยให้เราชัดเจนในการมาวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรม รักษาศีล เจริญปัญญาเห็นอริยสัจนั่นเอง การเกิดการดับ ทั้งหมดทำไปเพื่ออะไร เพื่อชีวิตที่เหลือก่อนตายต้องแก้ปัญหา ความตายให้ได้ ให้คิดเลยว่าทุกคนกำลัง เดินไปสู่หลักประหาร ก็เหมือนเราคิดว่าอีก7วันจะโดนประหารชีวิตเนี่ยโยมจะทำอะไรอีก7วัน ก็ต้องทำสิ่งที่แก้ปัญหาตรงนั้นให้ได้